ทุกท่านอะไรเงี้ยดาวฟังชัดครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มคร
สวัสดีคัรับ
บ
ผมอาจารย์หนุ่มคนดังเมืองลำปาง เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สาม หก สาม ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง ผมจะมาบอกเรื่องพระ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ยามเย็นครับ วันนี้อากาศเย็นสบาย เข้าหน้าหนาวแล้ว และภาพที่เห็นครับ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับคนดังใจดีเช่นเคยครับ อาจารย์หนุ่มคนดังลำปางครับ มีพระเยอะมาก มีเพื่อนเยอะมาก มีข้อมูลเยอะมากแถมเป็นคนใจดีครับผม เป็นคนใจดีมีอะไรพูดให้ฟังอธิบายให้ฟัง มอบสิ่งของมอบพระเป็นที่ระลึกนะครับ หลายๆท่านที่มาหาอาจารย์หนุ่มคนดังลำปางนะครับ ผมเอง <laughs> ก็ต้องบอกว่าได้รับเสมอเลยครับ อาจารย์หนุ่มมีอะไรดีๆ มักจะแวะมานะครับ เมื่อเจอกันเมื่อไหร่อาจารย์หนุ่มบอก คุณบิ๊กแอ๊ดฝากพระไปบูชา ฝากพระไปทำบุญ โอ้ เรื่องทำบุญเรื่องใจดีนี่ขอบอก อาจารย์หนุ่มไม่ธรรมดานะครับ ผมมีโอกาสได้ไปหล่อพระองค์ใหญ่ๆนะครับหน้าตักประมาณสักสี่สิบนิ้วนะครับ สวยงามมาก เพียงผมเอ่ยขึ้นมาเท่านั้นเอง อาจารย์หนุ่มคนดังใจดี มอบพระให้ถุงนึงเลย โอ้โห เยอะแยะ เยอะแยะ บอกคุณบิ๊กแอ๊ดเอาไปทำบุญได้เลย ผมมอบให้เลย ไม่ได้เลือกไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้น หอบมาให้เป็นถุงเลย โอ้โห ประมาณสักสี่ห้าสิบองค์ได้ อันนี้ก็เป็นความใจดีครับ ผมนำภาพพระนะครับ ในรุ่นต่างๆ ในหลวงปู่หลวงพ่อนะครับ พระผงพระเหรียญต่างๆ ของอาจารย์หนุ่มนะครับ ชมกันไปเพลินๆ ใครมีนะครับ หรือว่ามีประสบการณ์จะมาพูดมาคุยกับอาจารย์หนุ่มได้นะครับ อาจารย์หนุ่มเนี่ยใจดีนะครับ มาเล่าสู่กันฟังมาให้พบ ให้ทุกท่านได้พบได้เจอกันอย่างมีความสุขครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงมีอะไรเราก็คุยกันนะครับ ฉันเพื่อน ฉันญาติมิตร ฉันพี่น้องพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษกันนะครับ และฝากเบอร์โทรของอาจารย์หนุ่มไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้บารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อนะครับ ที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งเป็นพระของอาจารย์หนุ่มเนี่ยนะครับดลบันดาลให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเฮงๆ สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ